แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้ว ในการไม่รับตัวเมสัน กรีนวู้ดกลับมาใช้งาน โดยกำหนดราคาขายหัวหอกทีมชาติอังกฤษไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนักเตะออกไปสร้างผลงานดีกับเคตาเฟ่ในสัญญายืมตัว ด้วยปัญหาคดีความทางเพศ ทำให้กรีนวู้ดหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ด โดยแม้ศาลจะตัดสินพ้นผิดก็ยังไม่ได้ไฟเขียวจากทีมปีศาจแดงให้กลับไปลงสนาม แต่ก็ไม่ได้มีการฉีกสัญญาจ่ายค่าชดเชยให้กระทั่งถูกส่งยืมตัวมายังเคตาเฟ่ในวันปิดตลาด หนึ่ง กันยายน จนถึงตอนนี้กองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ลงสนามให้เคตาเฟ่ ห้า นัดและยิงประตูแรกแล้วด้วย ในเกมเสมอเซลตาบีโก้ สองต่อสอง ก่อนพักเบรกทีมชาติ ก่อนหน้านี้กรีนวู้ดเป็นข่าวว่าอยู่ในการจับตาของเซบีย่าที่พร้อมซื้อขาดนักเตะไปเสริมคมแนวรุกแม้ต้องรอให้สัญญากับเคตาเฟ่หมดลงก่อนก็ตาม ล่าสุด Daily Express เผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่คิดรั้งตัวกรีนวู้ดไว้เช่นกัน โดยพร้อมปล่อยขายออกจากทีมด้วยราคาประมาณ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือ ยี่สิบห้า ล้านยูโรด้วยกัน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ